สวัสดีค่ะวันนี้คุณหมีมีเมนูต้มโคล้งปลากรอบมาฝากนะคะ เพื่อนๆมาดูที่ตัวเครื่องปรุงกันเลยค่ะ เราจะใช้ปลากรอบนะคะ แล้วก็ตัวข่าตะไคร้ค่ะ หอมแดงค่ะพริกแห้งค่ะ แล้วก็ตัวผักชีฝรั่งผักชีไทยนะคะ และใบมะกรูดค่ะพริกขี้หนูตำนะคะ แล้วก็ซอสมะขามค่ะ คุณแม่บ้านคั่วตัวหอมแดงกับพริกแห้งก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยการคั่วตัวปลากรอบค่ะปลากรอบถ้าเกิดคุณแม่บ้านใช้ไฟนะคะ อาจจะย่างเตาถ่านก็ได้นะคะ แล้วก็ตั้งน้ำเดือดเลยค่ะใส่ข่าตะไคร้หอมแดงลงไปก่อนค่ะเคี่ยวให้ส่งกลิ่นหอมก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาเติมตัวปลากรอบค่ะเพื่อนๆ เติมปลากรอบลงไปแล้วนะคะ ให้เขาเดือดจัดๆนะคะ ปรุงรสค่ะ มีเค็มมีเปรี้ยวแล้วก็มีเผ็ดค่ะ เราจะทุบพริกขี้หนูสดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งค่ะ น้ำซอสมะขามของเรานะคะ จะมีตัวน้ำตาลมะพร้าวอยู่แล้วนะคะ ความเปรี้ยวความหวานก็จะมีอยู่ในซอสมะขามค่ะ คุณแม่บ้านคะพอเดือดจัดๆแล้วคุณแม่บ้านก็ใส่ตัว ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีไทยใบมะกรูดตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ คลิปนี้ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ถ้าสงสัยอะไรเม้นต์มาได้ใต้ล่างคลิปเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ